เออมีจานสิบโอ้หน่อไม้ไล่ยังมีเนาะ
ยังมีอยู่นะ
หน่อไม้ไล่ปลาเท่าคล้องไปทั้งนี่โอ้มีคนจีโร่มาเนี่ยอ๋อบักทั่วให้เนี่ย
ไปแล้วโทรให้
สองพันห้า
มันห้าพัน
มัดหาฟันเลยบักทั่วให้มัดหาฟันกีบอ่าโถหากะมาบ่นี่ว้าโถน้องควายพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่ทุกคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโพนเยียน้อย เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องเราไปเลาะไปเที่ยวตลาดขายอาหารธรรมชาติ อยู่บ้านคำขี้ไก่วันนี้มาเลาะทางบ้านโพนเยียน้อยหนึงก่อนที่จะไปเลาะตลาดจะพาพี่น้องเราเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติทางเข้าบ้านโพนเยียใหญ่เนาะมีสองบ้านบ้านโพนเยียใหญ่แล้วก็บ้านโพนเยียน้อยอันนี้เป็นทางเข้าไปบ้านโพนเยียใหญ่ไปบ้านม่วงลาดควายเนาะเข้าหน้ากำลังสุกเหลืองตอนนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังอ่าเกี่ยวข้าวเนาะกำลังคนข้าวปั้นข้าวพี่น้องข้าวหน้างามขนาดนี้ตรงหน้าบ้านโพนเยียอ๋อพี่น้องตรงนากว้างสุดสายหูสายตาเนาะตรงหน้าบ้านโพนเยียน้อยต่อใส่บ้านคำขี้ไก่เขานางามขนาดเลยเนาะบางให้เพิ่นก็เกี่ยวแล้วเนาะบางให้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเทื่องามอีหลีพี่น้องระยะนี้ก็เป็นระยะฤดูเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาเป็นตาสะอ่อนน้ำเพิ่นสิได้กินข้าวใหม่แล้วบ้านโพนเยียใหญ่เนาะก็อยู่บ่ไกลจากเส้นทางเลขที่สิบสามประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ้านโพนเยียน้อยแล้วแม่นติดเส้นทางเลขที่สิบสามใต้บ้านโพนโพนเยียใหญ่แล้วแม่นเข้ามาทางในอีกหน่อยหนึ่งเนาะนาให้นี่งามขนาดพี่น้องเข้าสูงเกือบเพียงบ่า เดี๋ยวเนาะพี่น้องเขาไปพบกันอยู่ที่ตลาดขายอาหารธรรมชาติเนาะบ่าวสอนจะไปแวะซื้อของกินแลงไปเบิ่งนำกันว่าจะมีอาหารการกินอย่างแน่มื้อนี้ตอนนี้บ่าวสอนฮอดตลาดคำขี้ไก่แล้วพี่น้องเอ้ยตลาดติดแคมทางเลขที่สิบสามใต้เนาะเป็นตลาดน้อยๆแต่ว่ามีอาหารธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลพี่น้องผู้คนเขาเจ้าเดินทางไปมาเขาเจ้าก็แวะซื้อเป็นขายพืชขายผักขายกบเขียดกุ้งหอยปูปลาขายเป็ดขายไก่พี่น้องนี่นี่มีมะกอกมาเลยมะกอก
ก็
จานเท่าไหร่
สิบพัน
จานสิบอ๋อจานห้าพันบ่มีเนาะ
ผมมีแล้วห้าพันมีแล้วเดี๋ยวนี้
เออมีจานสิบ สิบพันกีบเอาจานหนึ่งอ่ะของเจ้าบ่
ของ โอ้ยสับการนี่
ไม่ยังก็นี่
จานหนึ่งเนาะ
โดยหัวไปทางนี่
อันนี้
สักครู่
อันเม็ดยางก็อันนี้พอน
แม่ หัวสักครู่หรอวะเออเขาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดน้ำหวานนะ
เออ เอาไปหนึ่งกินหนึ่งกิน
อืมหัวสักครู่นี่โอ้เริ่มมีมะกอกแล้วพอดีเนาะสุกแล้วเนาะ
เออ
นี่เห็นว่ามันนุ่มๆนี่อ่าคักแล้วโอ้หน่อไม้ไล่ยังมีเนาะ
ยังมีอยู่ได้หน่อไม้ไล่นะ
โอ้ยังมีอยู่ได้หน่อไม้ไล่ผักเขียบผักลิ้นไม้
เขียบยังมีอยู่
หน่วยเท่าไหร่ผักลิ้นไม้เนี่ย
มาจามหน่อยสิ
โอ้สามหน่วยสิบพัน
จามหน่อยสิพัน
ของแซ่บเนาะสามหน่วยสิบ
ก็พ่อมากอกแค่จานเธอด้วย
นี่หน่อไม้ไล่ยังอยู่นี่โอ้อยากแก่นั่นละตัวนี้นี่หน่อไม้ไล่ปลาเท่าข้องไปทั้งนี่
ของกี่ล้ออ่ะ
โอ้มีฮอตจิโร่ป่ะเนี่ยร้อยเท่าไรอยู่นี่
ร้อยแปดสิบไอ
บ่เคยกินร้อยหนึ่งแปดสิบพันเนาะ
โดย
หน่อไม้ไล่มักเล่นไม้หอย
อันนี้หอยเด็ก
หอยแดงอ๋อหอยแดงขายยังนี่ไม่ใหญ่
ขายกระปุ้น
หมดแล้วบ่
ยัง
ยังโอ้คนขายข้าวปุ้น
ขายกระปุ้นขวบอีก
โดยโดยโดย
ข้าวโคกเบิดแล้วกันเล่มยังสองก้อน
ได้ขายอยู่บ่ พอได้ขายอยู่เนาะ
เออ
อืม
พอได้ขายก็มือได้มือสองทั่ว
หน่อไม้เอ้ายามนี้ก็มีเนาะ
อืม
ยังอยู่ได้หน่อไม้เพิ่นกบกบนาเนี่ยขายเป็นคู่บ่
ห้าสิบ
เอียนก็มีเนี่ย
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
จ้า
คู่หนึ่งห้าสิบพัน
ไปแล้วยังยัง
อ๋อมักทั่วให้เนี่ย
ไปแล้วโทรให้
สองพันห้า
มันห้าพัน
<laughs> มัดห้าพันเนี่ยมักทั่วให้มัดห้าพันกีบสองสีเนี่ยอันใดแซ่บเนี่ย
แซ่บบ่บูซี่
เข้ากันมาโทรให้แล้ว
ฮะแซ่บหมดทุกสีบ่
อืมทางคอยแล้วหมักแล้วตัวนี้แล้วของ
เห็นก็
บ่ให้มันกันรู้
เปิดตาย
กันกิน
โอ้ยเฮามักตัวนี้เฮาเนี่ย
แกงกันกิน
จะมักจะได้กาวแล้ว
แกงกันกินกันเล่นอยู่แล้ว
มักตัวใดก็เอาเนาะหน่อไม้หยังนี่
ทำไมไล่
หน่อไม้ไล่อ๋อ
ไปเสีย
พอขายบ่นี่ก็
ไปเสียเมื่อกี้เจ้าอยากได้เขาขายให้เขาจ้างให้เรียบร้อยเลยนี่
โอ้ บ่ถามซื่อ
จ้างให้เรียบร้อยเอาโทร
จะเอามักทั่วนี่แหละ
เอาโทรบ่
โดยสองมัดห้าพันก็บ่ได้เนาะ
ไม่ได้จ้ะ
โอ้
เอาซองเนาะ
มามา เอาเดียวมาตามซื้อมะกอกเนี่ยซื้อมะกอกแล้ว
เมื่อมันกลับมันก็แซ่บกว่าตัวลาย
แม่นเลย
อ้าว
อีแก้ผูกกายประคายบรรยม
คุณ
เฮ็ดไปทางนะเฮ็ดบดบ่
เห็ดบดก็ได้
โอ้เฮ็ดบดเฮ็ดบด
แล้วก็ย่าง
เฮ็ดกระด้าง
แล้วมันกินกันมันคืออาจารย์
เฮ็ดบดมันแก่เนาะ
แม่นเลย
โอ้เป็นเป็นกระสอบเลยเนี่ยป้าโถ่
มาแต่ให้คอยปลูกเองได้หรอ
ของเจ้าเองวะ
เออ
อืมคักคักคัก
คอยไปเก็บยามา
บ่ได้รดน้ำเลยบ่
ป่า
โอ้
เอาเมื่อพองใส่กระบังไร
ตัวให้ ธรรมชาติ
เมื่อให้กระบังก็สีทองกระบัง
ทางพี่หมดแล้วอาหารนะโอ้ยังแต่ปลาดุกปลาดุกนา
ซอยเนี่ยฮะ
คือน้อยแค่วะ
ปลาอัปปลาเจน่าปลาน้ำแห้ง
ปลาน้ำแห้ง มะกล้วยสุกแล้วเนาะ
ลูกแล้ว
หวีเท่าไหร่นี่
เก้าพัน
หวีซาวนี่เด้ซะ
ได้ยี่สิบ
หวีสิบอืม มีหวีสิบหวีซาวโอ้ของแซ่บอยู่นี่นี่
หนึ่งกิโล
ฮอดร้อยบ่
บ่ฮอดหกสิบโต
หกสิบโตสามพันบ่
บ่แล้ว
<laughs>
สามสิบห้าพัน
โอ้ยบ่ได้เนาะสามพันเนาะ
ขายบ่ได้เลยสามพัน
อ๋อสามพันบ่ได้ได้
อันนี้ปลาอันนี้
ที่เอามากล้วยนี่ เอามากล้วยนี่
เอากล้วยบ่
โดยโดย สิบพันนี่ หกพันฮะ
มักถั่วผู้เอาบ่มักถั่วผู้ฮะ อ่า
บ่ได้
บ่ได้
หกพันได้บ่
เอาแม่อาจารย์จะเอาบ่
บ่ถามเจ้าสิ
อาจารย์จะเอาของไทยให้เจ้าเลย
ได้แล้วถามเจ้าสิ งานนี้เป็นขายมักลิ้นไม้ขายผักเนาะ โอ้มีผสมผัก
เชิญเลยครับมัก
สม ผมมีสมผักเสียนเนาะ
ได้สมประเสียนี่
โอ้สมผักเสียนยังมีอีก
นี่
โอ้
มักแตงสิบห้า ถุงสิบห้า โลนึง อืม
อ่าโถ
น้องควาย
หากะมาบ่นี่
นี่แหละ
ว้าโถ น้องควายน้องไง โอ้คักคักคัก ยังสดๆใหม่ๆอยู่ แสดงว่าหากะเกิดบ่นี่ อืมน้องควาย มดนี่เท่าไหร่คันขายนี่
สามแสน
ว้าวสามแสน
สองโล
สามแสนกีบ สองโล เจ้าน้อยก็ได้ขายแล้วนี่
ยี่นี่เพิ่งก็เอา
โอ้
อันนะ
หายากเลยเนี่ยอาหารหายากเนาะคัน คันงัวควายบ่เกิดลูกเลยบ่ได้กินนี่ฮะ น้องงัวน้องควาย ผู้ใดอยากได้เป็ดได้ไก่ก็มาซื้ออยู่นี่ก็ได้เนาะ มีเป็ดมีไก่ขายพร้อม เป็ดบ้านไก่บ้านเนาะ
ตายแล้วสามสิบอยู่ดิ
มักฮุ่งก็หน่วยใหญ่ขนาด
ของมัน
หน่วยเท่าไหร่มักฮุ่งนี่
สามสิบห้า
หน่วยเดียวนี่นะ สามสิบห้าผู้
โอ้เขาสั่งไว้ในนั้นได้
โอ้ หน่วยสามสิบห้าพันกีบมักฮุ่ง
ไม่ต้องเอามาข้าว
มาอีกแล้วเขากล้องอีกแล้ว
ฮะ เจ้าบ่อยากดังวะซะเจ้าบ่อยากดังวะ
เขากล้องอีกแล้ว
เจ้าดังอะไรเจ้าฮะ
เฮ้ย
เจ้าดังแล้ว
คอยดังเลย เออ
เป็ดพี่น้อง เป็ดก็มีนี่ โตละสองแสนห้าผู้ โอ้ ซื้อไปเลี้ยงไปกินก็ได้เนาะ อืมเป็ดบ้านเจ้าขายไปสั่งแน่นี่อู้
ไข่เอี้ย
ตัวใหญ่แฮะเอี่ยนบ่มีบ่ป่า
ได้สบาย
ของเจ้าบ่
บ่
อืมเอี่ยนตัวใหญ่ขนาดเนาะเกือบซ้ำแขนเจ้าปลาดุกนาหายใจงามๆมันสิตายแล้วนี่ยังบ่ตายเนาะไอ้ปลาคอใหญ่นี่ปลาโตตัวใหญ่ขนาด
ปลาข้อใหญ่
อืมใหญ่เลยโลเท่าไหร่
โลละ
โลแปดสิบโลแปดสิบบ่โลเท่าไหร่วะ
โลโลละเซ่
โลละแสนโอ้โลละแสนกีบเลย
อืมโลละ
จักสิเอาอย่างมามื้อกินยังคิดมันก่อน
น้อยโลเจ็ดสิบตัวน้อย
อ๋อโลเจ็ดสิบ
เบิ่งบ่
เอาตัวน้อยบ่เนาะ
เออเอาก็ได้นะมันก็ใหญ่
เอาเอาตัวน้อยเอา จักสองสามตัวดูเออเอาตัวใหญ่หน่อยไปเฮ็ดแจ่วสินะ
มันก็ใหญ่ เลือกเอา
อ่าจักสามสี่สิบพันหนึ่ง
เออเออเออ
สิปลาคอ
ตัวนั้นจับ
เอาตัวเป็นได้เอาตัวตายได้
เออเอาตัวเป็นนี่
อืม
ตัวนี้บอก
โอเคโอเคอ่ะลองเบิ่ง
โอ้เจ้าก็บ่เป็น
อืมอ่าสำนั้นละอุ้ยอีกตัวหนึ่งตัวน้อยตัวน้อยอืมเอาไปสั่งมาดูจากโล
ไอ้จับไปแล้ว
โอ้ยหนัก
เอ้าสงสัยมันบ่อยากขายแล้วมันมันบ่อยากไปแล้วนี่เอ้า
เอามาจับไป
ให้ผู้สาวขายให้ซะ
<laughs>
ผู้สาวไปติดผู้สาว
จากพันจากพัน
สี่เท่าเลย
สี่ขีดเท่าไร
จะได้ใน
ในค่า
โอ้ถามเขาจะได้ของเขาจะ
เฮ้ยสี่ขีดเท่าเลยปลาข้อน้อยนะ
ของเขา
สี่ขีดเท่าไรมากอกสิบพันไปเฮ็ดแจ่วกินแมลงนะมักลิ้นไม้โอ้งามขนาด
คนละสิบสอง
ขอบใจ
โอ้เหลือสิบสองพัน
อ่าสองพัน
โดยโดยโดย
เด้อประกอบเด้อ
ขายน้ำนี้จะได้ขาย
ปลาคอเฮ็ดแจ่วมื้อแลง
เดี๋ยวแรงเกี่ยวสิบเซ
ของกินหลายอยู่บ่มื้อนี้ตอนสวยนะ
กะไรอยู่นะ
อืม
มีแต่ของธรรมชาติ
เอามาบ่ทัน
แม่น
เบิ่งมื้อหน้าสิมาตอนบ่ายก่อนตอนเอาตอนบ่ายพัดบ่ทันมื้อเฮือนเด้ซะ
มาตอนบ่ายละลาย
นี่ก็แม่นภาพบรรยากาศอยู่ตลาดขายอาหารธรรมชาติเนาะบ้านคำขี้ไก่เนาะเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนพี่น้องเราเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เนาะมาแวะได้มีอาหารธรรมชาติหลากหลายชนิดระยะนี้ก็มีปลาคอปลาดุกมีเอี้ยนมีกบมีเขียด
ปลาพอดีปานกลางเกตกลางเลยเอารถมาเลย
ปลาคอมีสองไซส์เนาะไซส์ใหญ่ไซส์น้อยตัวนี้ไซส์น้อยอันนี้
ใจน้อย
พี่พี่ตักเอาทั้งที
พอปิ้งส่วนนี้พอต้ม
แต่ก็จะจับแห้งแล้วเก็บมันหลูนเฮ้ย
โอ้ออกแล้วออกแล้วไปแล้วไปแล้วฮะจับไปเพิ่นแน่โอ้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 เสร็จไป
มันเปื่อน
มันยังนี่นี่เรียบร้อย
ของตก
โอ้เป็ดมาใหม่บ่
เออเป็ดมา
โอ้มีทุกมื้อเนาะเป็ดนี่เนาะ
มีทุกมื้อบางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มี
อืม เออผู้ใดอยากกินเป็ดอยากกินไก่อยากเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดมาได้ตลาดคำขี้ไก่
เอาบ่ อืมเป็ดไก่
เพิ่นมีขายทุกมื้อเขามาส่งบ่ส่วนหลายบางทีหรือว่าไปเอาหาเอง
เออบางมื้อก็เจ้าก็มาส่งบางมื้อก็มาเอง
อ๋อ ขายเป็นคันขายเป็นโลโลเท่าไหร่เป็ดอ่ะ
โลหกสิบ
เดี๋ยวนี้โลหกสิบเนาะไก่เด้
ไก่โลแปดสิบแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้หกสิบแปดสิบโดยโดยอาหารแลงมื้อนี้เนาะได้มักถั่วมักกอกแล้วก็ปลาคอแต่ว่าอยู่ลาวเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่อาหารการกินอาหารธรรมชาติยังพอมีกินพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องมาวันนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนแน่สำหรับคลิปนี้สบายดี
เฮ้ยใส่นี้เลยบ่